สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาช่วยเหลือเจ้าจิ้งจกตัวน้อยอีกตัวนะคะ หล่นลงไปในกระป๋อง พยายามกระโดดขึ้นหย่อยๆๆก็ขึ้นไม่ได้ เรามาช่วยเหลือเขานะคะ จิ้งจกนะคะ ภาษาอีสานจะเรียกว่าจี้เจี้ยมนะคะ เป็นสัตว์ที่น่ารักไม่มีพิษมีภัยนะคะเพื่อนๆ เจ้าตัวนี้ตัวเล็กมากเลยค่ะ หล่นลงไปในกระป๋องแล้วก็ขึ้นไม่ได้ เรามาช่วยเหลือกันนะคะ จิ้งจกเป็นสัตว์ที่ไม่มีอันตรายนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ หลายคนที่กลัวจิ้งจกนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เขาเป็นสัตว์ที่น่ารัก ไม่มีพิษมีภัยค่ะ กินมดกินแมลงนะคะเพื่อนๆ ช่วยเหลือเขาเนาะ ขึ้นมาลูกขึ้นมา ขึ้นมาลูก ขึ้นมา อ่ะ หนู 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 หนูหล่นลงตรงนี้แล้วกันลูก อ่ะ แม่พาขึ้นที่สูงนะ ตรงนี้ก็ยังไม่ปลอดภัยนะลูก ไป โอ๊ย ทำไงดี ทำไงดี มาลูกมาขึ้นมานี่ ขึ้นมา เดี๋ยวแม่จะพาไปปล่อยที่สูงสูง อ่ะ ไปลูก ไป ไป ไปเร็วๆเข้า อยู่นี่ยังไม่ปลอดภัยนะลูก เดี๋ยวแมวกัดตาย ต้องขึ้นที่สูงลูก ต้องขึ้นที่สูงมา หนูมา หนูมา หนูมาขึ้นกระดาษแม่นี่ เดี๋ยวแม่ไปปล่อยที่สูงสูง แอบเข้าไปในนี้นะคะลูก เออ ดีละ ดีละ